ขึ้นสามจบเขาว่าว่าอย่างสี่เด้อ พุทธเมตตามหาร่ำรวยธรรมเมตตามหาร่ำรวย สังฆเมตตามหาร่ำรวยนะมามีมามหาร่ำรวยเมียวเมียวเมียวรวยรวยรวยสำนั้นแหละครับ
แค่นี้ใช่ไหมคะ
แม่นครับแม่น
โอเคค่ะ
ขึ้นสามจบเขาว่าว่าอย่างสี่เด้อ พุทธเมตตามหาร่ำรวยธรรมเมตตามหาร่ำรวย สังฆเมตตามหาร่ำรวยนะมามีมามหาร่ำรวยเมียวเมียวเมียวรวยรวยรวยสำนั้นแหละครับแม่นครับแม่น
แค่นี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
คาถาเป็นคาถาหลวงปู่คำบูโดยตรง
อันนี้คืออัดอัดหนองแมวแม่นบ่คะ
แม่นอัดน้องเมียวครับลกเมียวโดยตรงเลยครับ
อ๋อ ก็คือบรรจุเข้าหีบห่อแล้วก็ให้เพิ่นอยู่นำที่ของเพิ่นเนาะ
ค้าขายดีเด้อ แม่น แม่นแม่นเป็นลงกาวไว้ให้เรียบร้อยเลยปกติแต่พนักไว้เกือบสิเป็นผงมันละเห็นบ่
ค่ะ ถ้าไว้นานๆมันสิเป็นผง
ครับ เบียเป็นผงเลยครับแต่เราไปเก็บไว้ฮอดสามปีบ่เหลือจักอันมีแต่มีแต่เป็นฝุ่นเลย
ค่ะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุพุทธเมตตามหาร่ำรวยธรรมเมตตามหาร่ำรวยสังฆเมตตามหาร่ำรวยนะมามีมามหาร่ำรวยเมียวเมียวเมียวรวยรวยรวย
สาธุ สาธุสาธุ
อ่า มะขายได้หมูซื้อเอาพุทธเป็นเจ้าขายอย่าฟังปียังมะมะรวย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 อ่ะ
อยากได้ทักเข้ามานะคะ
เนี่ย
อยากได้ทักเข้ามานะคะ